แปรงสีฟันเด็กไม่บาดเหงือกลูกเลือกที่ขนแปรงนุ่มกำลังดีนะคะปลายขนแปรงกลมมนหน้าตัดตรงเลือกที่คอแปรงนะคะซิลิโคนนุ่มนิ่มแบบนี้โค้งไปโค้งมาแบบนี้นะคะก็จะไร้ความกังวลใจว่าคอแปรงนะคะจะไปทิ่มคอหรือว่าจะไปทิ่มเหงือกลูกเนาะเลือกที่ขนาดพอดีกับช่องปากลูกนะคะแล้วก็เราจะเป็นคนแปรงฟันให้กับลูกก็จะต้องเลือกที่ด้ามจับค่ะมียางกันลื่นเวลาที่เราดูแลแปรงฟันให้ลูกนะคะจะได้จับถนัดมือนะคะแล้วก็แปรงสีฟันไม่ได้หลุดเข้าไปในช่องปากลูกจะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบแบบนี้ก็ได้ค่ะเหมาะมากกับการเลือกเป็นแปรงสีฟันด้ามแรกของลูกส่วนยาสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะยาสีฟันหลอดแรกก็จะต้องเลือกเป็นฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะเพื่อช่วยทำให้ฟันลูกแข็งแรงช่วยลดโอกาสฟันผุเนาะถ้าเลือกที่มีนวัตกรรมพรีและโปรไบโอติกส์นะคะเนาะฟันลูกแข็งแรงนะคะช่วยลดโอกาสการเกิดกลิ่นปากแล้วก็ช่วยให้ลูกนะคะเนาะห่างไกลคราบพลัคที่ฟันค่ะสีขาวคาดสีน้ำเงินแบบนี้นะคะยาสีฟันเด็กคินดี้สูตรใหม่นะคะหรือว่าจะใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้สูตรดั้งเดิมของเขานะคะก็เลิศไม่แพ้กันมีหลากหลายรสชาติให้แม่ๆเลือกแปรงฟันให้ลูกได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะยาสีฟันของเด็กคินดี้แปรงสีฟันของเด็กคินดี้จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ